สวัสดีค่ะ ตื่นแต่เช้าเลย
วันนี้ตื่นเช้า
นะเจ็ดโมงเช้าตื่นแล้วเหรอ
จ้ะ
จ้า อืมหน้าตามุยตุ้ยมากเลยของขวัญจ๋าหืมหน้าตามุยตุ้ย
ไม่ค่ะเมื่อวาน
ครับ
จะไปกระโปรงแดง
อืม
ดูเขาเต้นกันก็มีเด็กนักเรียน
ครับ
ตะวันนิดเดียว เต้นออกนางแขน เต้นแล้วเขาก็มาเล่นด้วยโอ้ขาแข็งเต้น
นอนฟัง
ทีนี้มันเอาดูวิทยุ
ครับ
ถ้ามาฟังมาฟัง ฟังเสร็จเพลงดีๆหน่อยโอ้โหเต้นจ้ะ
ว้า
ยืนเกาะ
ครับ
เกาะในห้องนะเกาะแล้วก็เต้น
ครับ
ก็ดุกดุกดุก
ร้ายจริงๆเด็กคนนี้
ว่าโอ้โหอย่างนี้ต้องเจอนะแอร์เขาว่าจะมาตีก้นซะ
อายายายาอายาอายาอายายายาปึ๊บอ่ะยืนค่ะลูกอ่ะยืนยืนจิอ่ะตีแม่ทำไมยืนยืนยืนเองอ่ะนั่งไปแล้วอืม
บ่นอะไรคนเดียวลูก
อืม
เล่นโทรศัพท์เหรอ อืม
ทำอะไร
มันต้อง ไม่ได้ค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่าง โอ้โหสูงดีดี
ของขวัญ
นะคะเมื่อ
อับบะอับบู
โอเคละค่ะเริ่มจากนะคะ ก่อนร่อนแป้งนะคะ แป้งที่มีมีแป้งเค้กนะคะผงฟูโซดาเกลือ
อะไรอะลูก
ร่อนผ่าน
หนูพูดอะไร
พักไว้
หึ
เดียวก็พอค่ะเพราะมันละเอียดแล้ว
อับบะ
ละเอียดละนะคะแล้วก็ข้อที่สามตีไข่
อืม
กับ
จ้าจ้า
กับน้ำตาลเข้ากันให้ดีน้ำตาลสองชนิดนะคะ
เพราะน้ำตาลปี๊บต้องต้องใช้เวลานิดนึงอ่ะ
ตีก็ใช้ตะกร้อมืออะค่ะ แล้วก็มือ
อ้าว
มันนี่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 ฮะมันนี่มันนี่มันนี่
จ้าจ้า A B C ไหม A B C ไหม
A B C กับป้าอ่านดิ
A B C อะไร
Y
A
Y
B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z เอ้าเห็นไหม A C D E F G H I J K
เอา
L M N O เอาไม่เอาเหรอ
คืออะไรอะลูก
สูงกว่านี้แล้วนะ
อ่า
โอ้โหนี่
เอาเอาคางไปยันย่า
เอานะ เอานะคางสีซะด้วย
อืมอืมอืมเก่งเก่ง
อะยิ้มลูกยิ้ม
อี
ยิ้มดูกล้องพอ
อี
โน้ต
จ้าจ้าจ้าเอ๊ะเอ๊ะนั่นน่ะมุดดูด้วยนั่นแน่มันร้ายเว้ยเหมือนผู้ใหญ่เลยเว้ยจ้าจ้า
เออ เดี๋ยวส่งไปให้ปู่
อืม
เนาะ
นะนะ
ส่งไปให้ปู่ให้ย่าดู
อืมแน่แน่ก้มดูก้มดูแน่
แน่ แน่แน่เก่งซะเลยนะ
นี่มุดดูใต้ตะราวรั้วแน่ฉลาด
บายบายนะอาโพสท่าสวยๆลูก
อืม
มองกล้องพอ
อืมน้ำปักจูเออ
ยิ้มหวานลูก
เออ
หนูยิ้มหวานสิลูก
เออ
ยิ้มหวาน
จ้าจ้าจ้าเอ้ยจ้าเอ้ยร้ายจริงๆเด็กคนนี้
ยิ้มหวานลูกยิ้มหวานให้พ่อลูกถ่ายรูปนะ
อื ม
ถ่ายรูปลูก
อืมจ้าจ้า
จ้า
จ้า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 
เรียกพ่อลูกพ่อ
อืมอืม
โพสท่าสวยๆนะคะ เนาะ
อืมอืม
ยิ้มหวาน